919 สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ประกอบด้วยอนาคามิผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์เลยอนาคามิผลไปแล้วมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า หากว่าพระอรหันต์เลยอนาคามิผลไปแล้ว ก็ต้องไม่กล่าวว่า พระอรหันต์ประกอบด้วยอนาคามิผล 920 สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์เลยอนาคามิผลไปแล้ว อย่างชื่อว่าประกอบด้วยอนาคามิผลนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์เลยอนาคามิมรรคไปแล้ว เลยกามราคะอย่างละเอียด พยาบาทอย่างละเอียดไปแล้ว อย่างชื่อว่า ประกอบด้วยพยาบาทอย่างละเอียดนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 921 สกาวาทีถามว่า พระอนาคามีประกอบด้วยโสดาปัตติผลหรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอนาคามีเลยโสดาปัตติผลไปแล้วมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่าพระอนาคามีเลยโสดาปัตติผลแล้ว ก็ต้องไม่กล่าวว่า พระอนาคามีประกอบด้วยโสดาปัตติผล 922 สกาวาทีถามว่า พระอนาคามีเลยโสดาปัตติผลไปแล้ว อย่างชื่อว่าประกอบด้วยโสดาปัตติผลนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอนาคามีเลยโสดาปัตติมรรคไปแล้ว เลยสักกายทิฏฐิ ละถึงโมหะที่เป็นอปายคามีไปแล้ว ยังชื่อว่าประกอบด้วยโมหะที่เป็นอปายคามีนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น